องค์การบริหารส่วนการเดินแบบผ้าไทยนะคะในงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ งานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ซึ่งมีเวทีกลางอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ก็ได้จัดแสดงการเดินแบบชุดผ้าไทย ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี ก็ได้นำการแสดงแบบการแต่งกายชุดไทย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า รวมทั้งการแสดงแบบการแต่งกายชุดของแปดชาติพันธุ์ของจังหวัดราชบุรี คือคนไทยภาคกลางพื้นถิ่น ชาวไทยจีน ชาวไทยยวน ชาวไทยมอญ ชาวไทยกะเหรี่ยง ชาวไทยลาวโซ่ง ชาวไทยลาวตี้ และชาวไทยเขมร จากนั้นเป็นการเดินแสดงแบบผ้าไทยจากผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์ และได้รับเกียรติจากนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะ พร้อมด้วยนางสายฝนบุญญานุศาสตร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี ได้ให้เกียรติร่วมเดินแบบในครั้งนี้ด้วยสำหรับงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะมีไปจนถึงวันที่ สี่ มีนาคมนี้ โดยตลอดทั้งงานก็จะมีการแสดงบนเวทีกลางทุกคืนค่ะ รวมทั้งมีการร่วมสนุกกับร้านกาชาดและสลากกาชาดเพื่อการกุศลของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี โดยรางวัลที่หนึ่งนะคะจะเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้แชมป์และจะหมุนวงล้อออกรางวัลในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
นะคะ ผสมกับลายเซียแล้วก็มีลายปลาใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็สวมกางเกงสแล็กสีดำนะคะรองเท้าหุ้มส้นสีดำและคุณนายนะคะมาในชุดผ้า
สามารถที่จะซื้อผ้าที่ตามแหล่งที่ทอนะครับเอาไปประยุกต์เอาไปใช้ตามแต่โอกาสนะฮะตามแต่ที่ท่านต้องการนะถ้าเรามี ช่างดีไซน์เยอะนะฮะในจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับ
ค่ะอย่าเพิ่งกลับนะ